มหาตาปนะมหานรก หมายถึง มหานรกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอย่างมากมาย นรกขุมนี้เป็นนรกขุมที่เจ็ด อยู่ถัดลงมาจากตาปนะมหานรก มีขนาดใหญ่กว่าตาปนะมหานรก เหตุที่มาเกิดในนรกขุมนี้ เพราะทำผิดศีลและเป็นนักเลงอบายมุข ชีวิตในมหาตาปนะมหานรก สัตว์นรกขุมนี้อยู่ที่ลึกและกว้าง มีกำแพงเหล็กลุกเป็นไฟล้อมรอบ ภายในกำแพงกว้างขวางใหญ่โต มีภูเขาเหล็กลุกเป็นไฟตั้งอยู่เป็นลูกๆ ตามพื้นข้างๆภูเขานั้น มีขวากเหล็กแหลมคม ปักเรียงรายอยู่เหนือพื้นเหล็กแดง ซึ่งร้อนแรงด้วยไฟมากมาย นายนิรยาบาลทั้งหลายต่างถืออาวุธ หอก ดาบ แหลน หลาว ลุกแดงด้วยแสงไฟ ไล่ทิ่มแทงสัตว์นรก บังคับให้ขึ้นไปบนภูเขาไฟอันแดงฉาน พอนายนิรยาบาลไล่ทิ่มแทงทุบตี สัตว์นรกพากันตกใจ วิ่งหนีขึ้นไปบนยอดเขานรก และแล้วในไม่ช้าก็มีลมกรดอันร้อนแรงพัดมาด้วยกำลังแห่งลมนรก ให้สัตว์นรกพลัดตกมาจากยอดเขา ตกลงมาถูกลวดหนามซึ่งมีอยู่ในเบื้องล่าง เสียบร่างกายทะลุเลือดแดงฉาน บางตนตกลงมาถูกบดขยี้กายข้างซ้ายทะลุข้างขวา เป็นอย่างนี้ตลอดจนหมดเวลาของอายุในนรกขุมนี้ หนึ่งวันในมหาตาปนะมหานรก เท่ากับเวลาหนึ่งครึ่งกัน ซึ่งเท่ากับจำนวนปีในโลกมนุษย์ เป็นจำนวนมหาศาลที่ยากเสียนับได้